แอบพากย์ มังงะ เต็มใจนำเสนอ พ่อครัวจอมเวท น้ำแข็งและไฟ ติดตามก่อนใครได้ที่เพจ แปลมังงะตามสไตล์ 2bb นะครับ ตอนที่ ห้าสิบสาม พี่ชาย ข้าอยากได้เจ้าบึ้มนั่นน่ะ หลังจากที่เนียนปิงออกเดินทาง เมืองสวีก็กลับคืนสู่ภาวะเงียบสงบเช่นเคย ในที่สุด ข้าก็ออกมาจากที่นั่นจริงๆสินะ เอ๊ะ เมาเมาหรือ นางมาทำอะไรที่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยโกยก่อนละกัน อุดอุด อุดอุด กวนกวน อย่าสวยแล้ว พี่ชาย ทำไมมาช้าจังข้ารอท่านมาตั้งครึ่งวันแล้ว เอ๊ะเหมาเหมา เจ้ามาที่นี่ทำไมกัน แล้วทำไมไม่อยู่กับเฟื่องอยู่ล่ะ พี่เนียนปิงไม่อยากเจอข้าหรือไง เพราะข้าชอบบอกว่าข้าน่ารักมากๆเลยนะ พี่สาวอยากจะส่งข้ากลับ ถ้าข้าถูกส่งกลับไปข้ากลัวว่าจะไม่ได้ออกมาเจอกับโลกภายนอกอีก พี่ชายข้าไม่รู้จักใครแล้วแถมตังก็ไม่พอจะไปกินข้าวด้วย ให้ข้าตามท่านไปเถอะนะเหมาเหมาจะเชื่อฟังพี่ทุกอย่างเลย อ่ะนี่เงิน ให้เจ้าไปซื้ออะไรกินตอนกลับบ้านเอาไปรีบกลับไปเลย ข้ายังมีหลายอย่างที่ต้องไปทำจะพาจะไปด้วยมันไม่ได้หรอกนะ เฮ้อพี่ชายพี่ชายเป็นคนไม่ดีเลยพี่ชายรังแกเหมาเหมา เหมาเหมาเป็นเด็กสาวที่หลงทางอยู่ลำพังข้างนอกนี่ช่างน่าสงสารอะไรเช่นนี้ อาหารก็ไม่มีเสื้อผ้าก็ไม่มีให้เปลี่ยนเหมาเหมาจะต้องช่วยแน่ๆถ้าเจอกับคนไม่ดี พี่ชายนิสัยไม่ดี พี่ชายเป็นคนไม่ดีถ้าเหมาเหมาตายก็เพราะว่าพี่ชายนั่นแหละ <laughs> หืม ก็ได้ก็ได้ไม่ต้องร้อง บอกข้ามาว่าบ้านเจ้าอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปส่งเอง พี่ชายเหนียนปิง ข้าหิวอะ ยี่ยายหมูนี่ ก็ข้ากำลังโตพอใจมะ ข้าก็ต้องกินเยอะๆเป็นปกติพี่ชายข้าหิว แล้วข้าจะไปหาอาหารให้เจ้าได้ยังไงในเมื่อที่นี่ไม่มีร้านหรือหมู่บ้านใกล้ๆเลย อย่างน้อยถ้าเราเจอสัตว์ป่า หรือหมู่บ้านแล้วก็ เอ๊ะ ขอเพียงแค่มีสัตว์ป่าสินะง่ายเลย ชิง พี่ชายรอดูแป๊บนะ เดี๋ยวหนูล่อสัตว์ป่ามาให้นั่นเป็นหน้าที่หนู ส่วนจับพี่ก็ไปลงมือจับเองนะ นาหนาออกมา ชิง นาหนาฉี่เลย หืม อย่าบอกข้านะว่าฉี่เจ้าจิ้งจอกนี่จะดึงดูดสัตว์ป่ามาได้นะ ใช่แล้ว เฮ้ย ช่างเป็นกลิ่นที่เออก็นะสัตว์ป่าคงจะหนีไปก่อนละมั่งพอได้กลิ่นน่ะถ้าเป็นแบบนี้ ข้าจะไม่ให้พี่พูดแบบนั้นกับนานาหรอกนะนานาเป็นที่ปรึกษาทางทหารส่วนตัวของข้าเลยนะ ว้าวมาจริงๆด้วย บอกไปแล้วไงคะ พี่เหนียนนี่ตัวอะไรกันน่ะ ชิง พี่เหนียนโหดร้ายจัง พี่ข้ามันหน้าตาเฉยเลย หืม งั้นก็อย่ามากินนะ พี่ชายนี่มันตัวอะไรงั้นเหรอคะ มันกินได้จริงๆงั้นเหรอ มันคือกวางมูสไม่แค่เพียงแค่กินได้แต่ทั้งตัวของมันมีแต่ของดีๆทั้งนั้น พี่ชายพ่อข้ามักทำเนื้อเสียบไม้ให้กินบ่อยๆพี่แน่ใจเหรอว่าถ้าพี่อยู่ใกล้ไฟขนาดนั้นจะทำให้มันสุกได้น่ะ ข้าไม่เหมือนไปกว่าพ่อเจ้าในเรื่องของเวทมนต์หรอกแต่ถ้าเป็นเรื่องอาหารข้าเกรงว่า เขาไม่มีวันดีไปกว่าข้าแน่ เราไม่มีเครื่องปรุงใดๆในเมื่อเจ้ากวางนี้อ้วนพอดี เราก็จะย่างมันเพื่อจะดึงเอาไขมันของมันออกมา จากนั้นก็ย่างมันช้าๆจนกว่าจะสุก วิธีจะดึงเอารสชาติของกวางออกมาได้ดีที่สุด ไปนั่งพักรออาหารเจ้าเถอะ ค่ะ พี่ชายอาหารเสร็จหรือยังคะ ว้าวกามันเปลี่ยนสีเป็นสีทองสวยจัง สีเฉพาะตัวของมันผสมผสานกันอย่างลงตัว กับกลิ่นหอมที่ถูกย่างออกมาโดยไขมันนี้ น่ากินจังเลย มันดูอร่อยจัง ข้ากินได้ยังครับพี่ชาย กินได้หรือยัง ห้องห้อง หนาหนาเป็นอะไรไปนะ ชิง อยู่ใกล้ๆข้าไว้ นี่อาจจะเป็นอันตรายก็ได้ พระเจ้านี่มันตัวอะไรกันเนี่ย ว้าย อ่านไม่ออก กิ้งก่าเขี้ยวดาบเหล็กอย่างนั้นเหรอ โอ้อ่านไม่ออกเลย ขอโทษด้วยนะครับ มีมีมีมันมีพ่อข้าเคยเล่าให้ฟัง กิ้งก่าเขี้ยวดาบเหล็กนั้นเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมาก ถ้ามันเจอสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามมันจะกินไม่เหลือซากและสิ่งมีชีวิตที่พบมันมีโอกาสรอดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เขายังเตือนข้าว่า ไว้เป็นพิเศษเลย ว่าถ้าไปเจอสิ่งมีชีวิตแบบนี้เข้าทางที่ดีก็คือหนีไปซะทันที ถ้าหนีไม่ได้ ก็เอาไอ้วัว เอาให้มันกินซะมันคงจะใช้เวลาสักพักกว่าจะกินหมดแหละ งั้นก็สั่งวัวให้ไปดึงดูดความสนใจของมันไม่ได้เหรอ ข้าไม่ลองใช้เวทข้าอาจจะทำให้มันถอยไปได้ ฮิพี่ชายทำไมพี่ถึงทูตโหดร้ายแบบนั้นน่ะ ทันทันมันหนีไปหลบหลังเราตั้งนานแล้วไม่ง่ายหรอกนะที่จะทำให้มันล่อออกไปได้น่ะ จะบอกข่าวร้ายให้อีกอย่างกิ้งก่าเขี้ยวดาบเหล็กน่ะมันมีชื่อว่ามังกรเขี้ยวดาบเหล็กถึงมันจะไม่ใช่มังกรแท้ๆก็เถอะแต่มันก็ยังมีสายเลือดของมังกรอยู่ในตัว โดยปกติแล้วมันจะต้านทานเวทมนต์ที่ต่ำกว่าระดับสี่ได้ ฮึมงั้นก็สบาย ข้าใช้เวทระดับสูงกว่านั้นได้อยู่แล้ว อืมพ่อข้ายังบอกอีกว่ากิ้งก่าเขี้ยวดาบเหล็กที่มีอายุกว่าร้อยปีน่ะ จะต้านทานต่อเวทต่ำกว่าระดับหกได้ ถึงพวกมันจะไม่ใช่มังกรที่ทนทาน ได้ถึงเวทระดับแปดแต่ข้าเกรงว่าเวทของพี่ ที่จะใช้มัน คงจะเหมือนไปเกามันนั่นแหละ เอ๊ะ ไม่มีทางเลือกแล้วชิง คาถากำแพงเพลิง พาสัตว์เลี้ยงของเจ้าหนีไปซะที่นี่ปล่อยไว้ให้ข้าจัดการเอง แต่พี่เหนียนปิงพี่เป็นนักเวทก็จริงแต่พี่เอาชนะมันไม่ได้หรอกนะ ข้าบอกว่าให้หนีก็หนีไปซะ เดี๋ยวข้าจัดการที่นี่เอง ข้าอาจจะจัดการไม่ได้ แต่ข้าพอจะถ่วงเวลาให้มันได้ หนีไปซะ ฮ่า เอ๊ะ จบตอนแล้วนะครับ ตอนนี้อ่านผิดมากเลยต้องขอโทษด้วยนะครับผม กด Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ